พบกับรายการ PRT Talk นะครับ ในเวลา 2 ทุ่มวันจันทร์ทาง thaitv3.com ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่อาโบเล็กค่ะ
และผมPR ในเผือกนะจ๊ะพบกับรายการ PR รูปแบบใหม่สั้นกระชับรู้เรื่อง
ที่จัดเต็มสาระและเรื่องที่คุณไม่ควรพลาดทุกวันจันทร์กับรายการ
PR3 Talk ซินเจียอยู่อีซินนี้หัวใจครับคุณบัวเล็กครับผม
สุขสันต์วันตรุษจีนค่ะในเผือกแล้วก็คุณผู้ชมด้วยนะคะ ใครที่ดูรายการ PRT Talk ก็ขอให้เฮงๆรวยๆ
ซินเจียอยู่อีซินนี้หัวใจครับคุณผู้ชม
ช่วงจ้าจ้าสาวPRข่าวแรกวันนี้คณะผู้บริหารช่อง 3 ผู้จัดละครและนักแสดง ร่วมพิธีบวงสรวงพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ณ วงเวียนใหญ่ และบวงสรวงองค์พระพิฆเนศเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลค่ะ สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 นำโดยคณะผู้บริหาร อาทิคุณประสานมาลีนนท์ คุณสุรินทร์กิตยาพงษ์พันธ์ คุณสมรักณรงค์วิชัย คุณบริสุทธิ์บุรณสำริดคุณสำราญฉัตรโท รวมถึงผู้จัดละคร อาทิแม่หนูสวงสุดา คุณหน่องอรุโนชา คุณหน่อยบุษกร และทีมนักแสดง นำโดยคุณวุฒิสุรินทร์ คุณบอยโชคชัย คุณใหญ่ยาวรินรดา คุณแพทริกนิพัฒน์และคุณบุตรบุษริ ร่วมบวงสรวงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำปี พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ณ อนุสาวรีย์วงเวียนใหญ่ และในวันเดียวกันนี้ก็ได้เดินทางไปบวงสรวงองค์พระพิฆเนศและศาลพระภูมิ ณ สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 หนองแขม โดยมีพระครูเทพมุนี เป็นพราหมณ์นำพิธีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เนื่องในโอกาสที่สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 จะมีอายุครบ 46 ปี ในวันที่ 26 มีนาคม 2559 นักแสดงช่อง 3 รวมแรงร่วมใจช่วยกันขายดอกป๊อปปี้ในวันที่ 3 กุมภาพันธ์ เนื่องในวันทหารผ่านศึกที่แถวย่านบางลำพูค่ะ สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 จัดทีมนักแสดงอาทิเก่งชัชวาล แพทริกนิพัฒน์ บอสอติรุธ พลิกอมรชัยเลิก และดาลิงอาราดา เพื่อมาขายดอกป๊อปปี้ที่ระลึกในวันทหารผ่านศึก แถวย่านบางลำพู เพื่อนำรายได้ไปสมทบทุนมูลนิธิสงเคราะห์ครอบครัวทหารผ่านศึก ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และยังเป็นกำลังใจให้เหล่าทหารไทยผู้สร้างคุณงามความดีพลีชีพเพื่อชาติปกป้องบ้านเมืองของเรา ให้เกิดความสงบสุขและร่มเย็นอีกด้วย ต่อด้วยงานแถลงข่าวครัวคุณต๋อยเอ็กซ์โปโบเล็กมีภาพบรรยากาศงานมาฝากคุณผู้ชมกันด้วย รับรองว่างานนี้อิ่มจนพุงกางเลยค่ะ สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 นำโดยคุณประสานมาลีนนท์รองประธานกรรมการบริหารและรักษาการกรรมการผู้จัดการ คุณประวิทย์มาลีนนท์กรรมการบริหาร คุณสุรินทร์กิตยาพงษ์พันธ์รองกรรมการผู้จัดการ และคุณบริสุทธิ์บุรณสำริดผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์ร่วมงานแถลงข่าวครัวคุณต๋อยเอ็กซ์โปโดยมีพิธีกรจากรายการครัวคุณต๋อยทั้ง 4 คน นำโดยคุณไตรภพลิมปพัฒน์คุณณวัฒน์อิสระไกรศีล คุณอ๊อกิรติเทพทัน และคุณโกติเจริญพรอ่อนละไม้ มาเล่าถึงความอร่อยร้านอาหารชื่อดังที่คัดสรรมาอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นครัวเจ๊ง้อภัตตาคารเล่งหง มัทุรสเรือนแพ8ริ้ว เรียกได้ว่าการันตีความอร่อยจากรายการครัวคุณต๋อย โดยงานนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 19-21 กุมภาพันธ์ 2559 เวลา 10 โมงครึ่งถึง 3 ทุ่ม ชั้น 4 ศูนย์การค้า DM Quartier ถ้าไม่ไปถือว่าพลาดมากๆค่ะ ประกาศผลไปแล้วนะคะกับ 12 ซุปตาฟันน้ำนม ในรายการคิดซ่ารอบ final จะเป็นใครกันบ้างนั้น ไปติดตามชมกันเลยค่ะ คิดซ่ารายการที่ค้นหาเด็กที่มีความสามารถความสดใสและความน่ารัก อายุระหว่าง 2-7 ปี เพื่อก้าวเข้ามาเป็นซุปตาฟันน้ำนมของช่อง 3 ซึ่งในรอบ final ที่ผ่านมาเป็นรอบสุดท้าย ที่คัดเด็กๆทั้ง 12 คน เข้าไปในโรงเรียนคิดซ่าอะคาเดมี่อาทิ น้องอาย น้องนาย น้องข้าวใหม่ น้องมิวสิก น้องมิชา น้องมิ้น น้องลูกอินลูกจัน น้องจันเจ้า น้องพีเค น้องกัน น้องข้าวหวาน และน้องไอคิว ติดตามชมความสามารถน่ารักน่ารักและความสดใสของซุปตาฟันน้ำนม ได้ทุกวันเสาร์เวลาทุ่ม 15 ทางช่อง 3 Original และช่อง 33 HD ค่ะ
สวัส
สวัสดีค่ะ
พวกเราคือ Academy พวกเราคือชาวคิดซ่านะฮะช่อง 3 ทุกวันเสาร์เวลาทุ่ม 15 นาทีนะครับ พวกเราจะมาเจอกันทุกๆวันนะครับ ที่นี่กับไทยทีวีสีช่อง
3
เด็กของเราทั้งหมดนี้นะฮะ 12 คนนี้คือเป็นเด็กที่เรียกว่าผ่านการออดิชั่นมาหรือประกวดมานะฮะจากคนทั้งหมด 2,000 กว่าคนทั่วประเทศนะครับ และทั้งหมดก็เหลืออยู่แค่ 12 คนเท่านั้นนะครับก็พวกเรานะครับเป็นชาวคิดซ่านะครับ
12 คน
แต่ละคนนี้ก็จะได้มีโอกาสเข้ามาร่วม อยู่ใน Academy ของเรานะครับ แล้วก็ได้เรียนรู้ แล้วก็ได้สร้างเสริมประสบการณ์จริงนะครับ กับศิลปินต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมีใครบ้างครับ เจมส์
เจ บี
จิ
บี พี่บี
พี่นิดอะไร
พี่
พี่นิชคุณ
พี่ชาย
พี่ปาวลี
พี่ชาย
แต่ละคนก็จะได้ไป เรียนรู้กับประสบการณ์ใหม่ในที่จริงๆ ด้วยนะครับ
ผู้รู้
ไม่ว่าจะขึ้นเวทีคอนเสิร์ตหรือเล่นละครจริงของช่อง 3 นะครับ เพราะว่าเด็กๆพวกนี้เนี่ย อีกหน่อยเนี่ยโตขึ้นมาเขาก็จะเป็นบุคลากรที่ดีและมีความสามารถนะครับของช่อง 3 ด้วย และที่สำคัญพวกนี้นะฮะก็จะมีความสามารถนอกจากเก่งแล้วอาจจะไม่ได้เก่งที่สุดในประเทศนะฮะแต่ทุกคนมีพัฒนาการครับ แล้วก็ มีธรรมชาติที่น่าสนใจนะครับ ก็ขอให้ติดตามพวกเรานะฮะชาวคิสซ่ากันนะครับ ใครจะเป็นตัวแทนแล้วก็ให้ที่ทางบ้านเขาเชียร์พวกเราด้วย
หนู
อ่ะโอเคเนี่ยกล้าแสดง
ขอให้ทุกคนเชียร์พวกเราให้เยอะๆนะคะ แล้วก็กดไลค์ให้พวกเราด้วยนะคะ
เอาละฮะก็ขอให้แฟนๆทางบ้านนะครับ ทุกคนคอยเชียร์พวกเราด้วยนะครับคิสซ่านะครับ ทุกวันเสาร์ทางช่อง 3 นะครับ เวลา 1 ทุ่ม 15 นะครับ กับพวกเราชาว วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ Up up down
พบกับผมนะครับกับช่วง Insight กับนายเผือกนะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปรู้จักกับร้านอร่อยที่จะมาร่วมงาน ครัวคุณต๋อยเอ็กซ์โปนะครับที่จะจัดขึ้นในวันที่
ว้าว
19 กุมภาพันธ์ถึง 21 กุมภาพันธ์นี้นะครับณศูนย์การค้าดิเอ็มควอเทียร์แล้ววันนี้นะครับผมมีร้านมาแนะนำคุณผู้ชม พอเป็นน้ำจิ้มกันบ้างนะครับ ถ้าใครไม่ไป ถือว่าพลาดนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันสมบัติงามสะอาดเจ้าของร้านมัทุรสเรือนแพ ที่จังหวัดฉะเชิงเทราคุณต๋อยได้นำรายการอาหาร ของร้านดังๆทั่วประเทศไทยเลยค่ะทุกภาคทุกจังหวัดเป็นร้อยล้านอาหารที่ท่านคัดสรรมาล้วนแต่ร้านดังๆทั้งนั้นเลยนะคะ ครัวคุณต๋อยการันตีได้เลยค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลขอให้ดูรายการนี้เสร็จแล้วนะ กรุณาไปอินพอเทีย 9 20 21 นะคะ อินพอเทียนะ อย่าลืมนะคะ ราคาเหมือนเก่าเหมือนลืมเลย ไม่ได้เพิ่มราคาขายเลยนะคะ กรุณาไปช่วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ร้านบ้านยี่สานนะคะ ร้านอาหารไทยโบราณอาหารไทยพื้นบ้านของหายากค่ะ ของที่ไม่มีที่ใครเขาทำแล้วที่นี่ค่ะ ร้านบ้านยี่สานค่ะ ถ้าอยากทานนะคะ ไปงาน The In Quartier นะคะ 19-21 นะคะ กุมภาพันธ์นี้ค่ะ เชิญนะคะ ของที่จะสาบสูญแล้วนะคะ เราเอามาปรุงแต่งให้เป็นอาหารไทยพื้นบ้านค่ะ หาทานได้ยากนะคะ เชิญค่ะ
ผมจากร้านศูนย์อาหารสมพงษ์นะครับ สาขาปากน้ำกับมาร์เก็ตเดสุวรรณภูมินะครับ ก็จะมีเมนูเด็ดอยู่ที่ปลาหมึกนึ่งมะนาวนะครับปลากระพงนึ่งซีอิ๊วก็หอยนางรมตัวใหญ่ๆครับครับผมก็จะเชิญชวนไปงานครัวคุณต๋อยนะฮะ ที่ DM โคเทียครับผมในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 21 กุมภาพันธ์ฮะ ครับผมเชิญเลยครับ ผมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ จากภัตตาคารเล่งหงบายหมวยถนนประดิษฐ์มนูธรรมนะคะ อาหารของเราคัดสรรด้วยคุณภาพที่ดีและราคายุติธรรม พร้อมกับความซื่อสัตย์ที่เราคงมาตลอด 55 ปี ตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณพ่อมาจนถึงปัจจุบัน ไก่ไทยแช่เหล้าเป็นไก่บ้านไทยแท้ๆแห่ขึ้นเป็นกุ้งสูตรโบราณที่เป็นคุณแม่คิดค้นขึ้น อย่าลืมนะคะ พบกันที่งานครัวคุณต๋อยเอ็กซ์โปควอเทียฮอลล์ห้างเอ็มควอเทียในวันที่ 19 ถึง 21 กุมภาพันธ์นี้นะคะ ถ้าไม่ไปแล้วถือว่าพลาดเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
และก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการที่จัดของรางวัลสุดพิเศษมาฝากแฟนๆอีกเช่นเคยกับช่วง PR จัดไป
หากใครนะครับอยากได้โปสเตอร์สวยๆ แล้วก็เสื้อยืดสวยๆ จากละครนะครับ เพียงเข้าไปที่
เว็บไซต์ thaitv3.com/ กิจกรรมช่อง 3 ได้เลยค่ะ
และสำหรับวันนี้นะครับเราสองคนก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่
ทุกวันจันทร์เวลา 2 ทุ่มทาง thaitv3.com
สำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ถ้าใครอยากได้โปสเตอร์สวยๆ แบบนี้นะครับ
พร้อมลายเซ็นของพวกเรานะคะ
คลิกเข้าไปเลยค่ะที่ www.thaitv3.com ค่ะ